สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ ประกอบซีลยันม่า 35 แรงครับ ซีลเพลานอนพี่น้องทั้งหน้า ล้างเรียบร้อยล้างครับเตรียมประกอบพี่น้อง ประกอบไปเรื่อยๆครับ เราตั้งเขาประกอบเรียบร้อยแล้วครับยังเพลานอนพี่น้อง ตั้งประกอบแล้วครับ ตัวรถพี่น้อง ซีลรั่วซีลรั่วอ่ะ ตั้งกล้องนะครับตั้งกล้องกันพี่น้อง กล้องก่อนนะครับ อึ๊บ พี่น้อง ใส่ซีล บางเทียกับ บางเทียเขากับท่าจระบีครับก่อนใส่ บางเทียกับชะโลมน้ำมันก่อนพี่น้องแล้วแต่อยู่ใกล้มือครับ <laughs> จระบีอยู่ใกล้มือเขาก็ใส่จระบี น้ำมันเครื่องอยู่ใกล้มือเขาก็ใส่น้ำมันเครื่องพี่น้อง ชะโลม โอ้สีเด็กพี่น้องเขาไปติดขึ้นแน่นครับ เพิ่งพี่น้อง เมื่อจับบ่ออกเลยครับโอ้ผมว่าผมล่างหลอนนะพี่น้องเสียเด็กติด เอามีลมเป่าครับ ซ่อมแบบบ้านๆนะพี่น้อง ซ่อมแบบบ้านๆ
อิหยังล่ะ
ทาชิ้นก่อนครับ เอาจระบีทาก่อนครับ จระบีทา ชิ้นเราก็สั่งมาคือเก่าแล้วครับ ชิ้นกระทาหน่อยพี่น้อง เพื่อความหล่อลื่น เอาง่ายนะครับ แล้วแต่ยี่ห้อพี่น้องบางยี่ห้อก็ใช้ง่ายบางยี่ห้อก็ใช้ยาก ลูกปืนเก่าครับ <coughs> ลูกปืนเก่าพี่น้อง เกาใส่เข้าไปครับ ปืนเก่าเป็นแต่ใช้ยากเลยพี่น้อง ลูกปืนใหม่ใส่ครับ ลูกปืนใหม่ใส่ไปเลยเนาะพี่น้อง ปืนที่เฮาสิใส่นะครับ ใส่ลูกปืนเก่าเดี๋ยวเคาะออกยากพี่น้องบ่มี ตลับน้อย เพราะว่าบ่มีลูกเวลาเกิดเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับ เอาเลยพี่น้องเอ้ย ชิ้นจะแน่นแน่ครับเพราะว่าเป็นถ้วยไม้พี่น้อง ถ้วยตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนได้รอบสองรอบครับการใช้งาน นะพี่น้อง ถ้วยไม้ลูกปืนเขาจะออกยากจักหน่อยครับ ลูกปืนเราจะออกยากจักหน่อยพี่น้องเอ้ยต้องเคาะออกครับ จะเอาตัวมีบาไปเดี๋ยวออกยากไหมไม่ได้เคาะยากพี่น้องตกแล้ว กินเฮากับเขาบันไดดอกพี่น้อง แต่จะเคาะเลยครับพี่ ของเก่าเคาะ ปืนที่เฮาเฮ็ดบาไว้พี่น้อง ชิ้นตัวนี้ครับ เปลี่ยนถ้วยตัวนี้ไหมครับอยาก ชิ้นเขายากหน่อยพี่น้อง ปกติต้องอัดพุ่นนะครับ เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้องเฮ็ดแบบบ้านๆ เราไม่มีเครื่องมือครบนะพี่น้อง เอาเลยครับ กินกระไล่ขอบจังน้อยพี่น้องให้เขาขอบเขาดีๆ ถือว่าเจียบแล้วครับพี่น้อง ให้ลูกปืนเขาบอกออกครับพี่ น้องเอ้ยลูกปืนนั่นคือบ่ออก ลูกปืนเราทำไมไม่ออกล่ะพี่น้อง กินเขาแต่ลูกปืนไม่ออกครับ <laughs> ปืนไม่ออกพี่น้องเสียงดังเลยครับ โอ้ลูกปืนเขาบ่ออกพี่น้อง ออกครับ พี่น้อง ย่ำจังหน่อยครับ ทำขอบจักหน่อยขอบว่าเจียบปานใดพี่น้อง เจียบแล้วพี่น้องเป็นยังหลายแต่ละ เสียไหมครับ เสียไหมพี่น้อง แต่ของเก่าจะของง่ายครับ เปลี่ยนเสียขอบสิ้นนี่ไหมครับ รถหลายปีพี่น้องรถหลายปี ทำแบบบ้านๆนะพี่น้อง ขอบขอบเลยครับเคาะขอบก็เลยเคาะในสิ้นนะครับ เชี่ยใหม่จะแน่นอน โอ้ยส่งพี่น้อง นะครับ เรียบร้อยพี่น้อง ขึ้นมาใส่ผ้าพี่น้อง นี่ดินนะครับ เสร็จจะหน่อยกันพี่น้องดินมาแต่ซ้ายแบบนี้ โอ้ยนี่แหละครับ ตกอีกแล้วนะเราแต่ จะเอาผ้าพี่น้องเอ้ย จะเอาผ้าเช็ดครับ เช็ด ทุลักทุลีจักหน่อยเด้อพี่น้อง แบบบ้านๆ ถ้าขอบสิ้นครับเด็กจะได้ของ่ายๆพี่น้อง ขาดไปคือการล้อเลื่อนนี่แหละครับ ขั้นตอนประกอบนะพี่น้อง กดเข้าไปครับ ปึ๊บ เข้าเรียบร้อย ปืนพี่น้อง <laughs> ปืนตัวตกเมื่อกี้แล้วครับ เข้าไป ปืนเฮากับบ่แม่นมาสร้างร้านซ่อมนะพี่น้องเนาะ นี่ดินแน่ครับ เลยต้องล้างตลอด ชุดนี้ไปเอามา เฮ็ดน้ำไม้เลยพี่น้องชุด เผากับเฮ็ดน้ำไม้ลูกปืนเลยเนี่ย ลูกปืนกับลูกปืนเปลี่ยน มา ฤดูหน้าปังเมื่อกี้ครับ ไม่ใช่ช่างนะครับเฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้อง เอาออกจักหน่อยเพื่อความสะอาดพี่น้องเอ้ย ใส่ปิ้น ปิ้นครับปิ้นปิ้นล็อกลูกปืนครับ กันล้อรุดก็เป็นไปได้พี่น้องผมมาเนาะ อย่างนี้ผมจะลืมเลยใส่ไปก่อนครับ ลูกยางใส่ก่อนพี่น้องลูกยางกัน ลูกยางเนี่ยก็เพิ่น ดิ่งดิ่งเพิ่นนี่เลยครับ เดี๋ยวก็ใส่ตัวนี้เข้าไปพี่น้องเห็น ชิ้นก็เบิดแล้วครับ แหลมนะพี่น้องใกล้จะหมดแล้ว รถ10 กว่าปี อุ้ยเสียงพี่น้อง รถ14 ปีพี่น้องรถ14 ปีคัน สิ้นสิเบิดครับ ใส่ลูกปืนพี่น้องสิ้น ใส่ลูกปืนลูกปืนแล้วก็เป็นว่าเซ็ตสิ้นนะครับ หนังบ่เขาครับ โอ้เสียงดังเลยครับเด้อ บ่แห้งกับบ่เข้าพี่น้องเอ้ย เป็นว่าเสร็จสิ้นครับเสร็จสิ้น เรียบร้อย ประกอบสิ้น เรียบร้อยพี่น้อง ยันม่า35แรง บ๊ายบาย